สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์ฮูเซ็น ฉิมกุล
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความเมตตาความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้พึงประสบแด่พวกเราทุกๆคนนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเรื่องราวนะครับชีวประวัตินะครับของบรรดาซอฮาบะห์นะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ ซอฮาบะห์ที่เราจะพูดถึงนะครับแล้วก็ได้เล่าขานถึงประวัติชีวประวัติของท่านนะครับก็คือท่านซะอีดอิบนุเซด นะครับหลายๆคนนะครับหรือพวกเรานะครับก็จะอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนี้นะครับซะอีดอิบนุเซดนะครับแต่ซอฮาบะห์ท่านนี้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งนะครับถ้าแน่นอนละพอเราเอ่ยชื่อนะครับบอกว่า ซอฮาบะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้รับประกันนะครับได้ยืนยันว่าเขาเหล่านั้นเนี่ย10คนเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์นะครับเราก็จะนึกออกเลยว่า4คนแรกเนี่ยก็คือต้องเป็นคอลิฟะห์นะครับก็คือท่านอบูบักรนะครับท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมนะครับก็คือพวกเขาเหล่านี้นะครับซึ่งอยู่ในเป็น4นะครับ4คนแรกนะครับที่อยู่ใน10คนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ยืนยันว่าจะได้เข้าสวรรค์นะครับต่อมาก็เช่นท่านซุเบรบินอาวามนะครับท่านตอลฮะอิบนุอุบัยดิลละห์นะครับท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟนะครับแล้วก็ท่านซาบินอบีวะกอสนะครับแล้วก็ท่านอบูอุบัยดะอิบนุจัรเราะห์นะครับและอีกหนึ่งคนนะครับคนสุดท้ายนะครับก็คือท่านซาอีดอิบนุเซดเนี่ยนะครับก็คือคนนี้แหละครับที่เราจะ ได้มาพูดคุยถึงชีวประวัตินะครับของท่านกันนะครับในวันนี้ ท่านซาอีดอิบนุเซดนะครับแน่นอนแหละครับว่าอิบนุเซดก็คือเป็นลูกของ บุคคลนะครับที่ชื่อเซดนะครับผมพ่อของท่านเนี่ยนะครับพ่อของท่านซาอีดอิบนุเซดเนี่ยนะครับก็คือชื่อท่านเซดบินอัมรนะครับท่านเซดบินอัมรเนี่ยนะครับ ท่านเนี่ยมีชีวิตนะครับหรือว่า ก่อนนะครับก่อนที่ จะ อยู่ช่วงก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับจะถูกแต่งตั้งให้เป็นท่านนบีนะครับท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับผู้เป็นพ่อของท่านซาอีดอิบนุเซดนะครับ ท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับท่านเป็นคนที่ ในช่วงนั้นนะครับซึ่งศาสนาอิสลามเนี่ยยังไม่ได้ถูก ตอนมาในตอนนั้นใหม่นะครับก็คือท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นท่านนบีนะครับก็ จะมีศาสนาก็คือศาสนาของนบีอิบรอฮีมนะครับที่ตกทอดกันมานะครับ ท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับท่านไม่ เคารพบูชานะครับแล้วก็ไม่กราบไหว้รูปปั้นในช่วงตอนนั้นนะครับวะกอฟาเซดอิบนุอัมรอิบนุนูเฟลบะอีดันอันซะฮมะตินนัสนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับมีอยู่ วันหนึ่งนะครับท่านเซดเนี่ยนะครับท่านยืนอยู่ห่างๆนะครับยืนมองอยู่ห่างๆในช่วงเป็นช่วงที่คนเนี่ยนะครับกำลังหนาแน่นนะครับคนมาชุมนุมกันยะชฮะดุกุไรชันวะฮิยะตะฮตะฟิลูบิอีดินมินอายาดิฮานะครับท่านกำลังมองดูนะครับถึง มองดูชาวกุเรชนะครับในเมืองมักกะฮ์ตอนนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยกำลังจัดงานรื่นเริงกันเนื่องจากเป็น วันอีดนะครับเป็นวันพิเศษนะครับวันพิเศษของพวกเขาทั้งหลายนะครับเป็นหนึ่งวันฟารอาริจาลยะตะจิรูนัลอามาอิมัสซุนดุซียะตัลกอลียะนะครับเขามองนะครับแล้วก็เห็นบรรดาผู้ชายชาวกุเรชเนี่ยนะครับได้แต่งเสื้อผ้าดีๆนะครับโพกสารบัญสวยๆแพงๆนะครับผมวะยัคตาลูนาบิลบูรูดิลยามานียะตัสซามีนะนะครับแล้วก็มีความ ภาคภูมิใจนะครับผม ในทั้งในชุดนะครับในทั้งในอำนาจต่างๆนะครับที่พวกเขามี วะอับซรอนนิซาอัลวัลวิลดานวะกอดละบิซูซาฮิยะซียาบดีอัลฮุลัล นะครับแล้วก็ ท่านก็ได้เห็นทั้ง ผู้หญิงนะครับแล้วก็บรรดาเด็กๆนะครับก็แต่งตัวนะครับสวยงามกันก็คือเนื่องในวันอีดนะครับในวันอีดของ กุเรชนะครับในสมัยก่อนก็ทุกๆคนก็จะแต่งตัวให้ดีที่สุดนะครับในวันนั้น มันนซรอิลันอัลอามยะกูดฮัลอัลมูซิรูนนะครับแล้วท่านก็ดูไปยังสัตว์นะครับ ต่างๆนะครับที่ถูกลากถูกจูงเอามานะครับบะดอันฮัลเลาฮาบิอันวาอิซซีนะลิยัซบะฮูฮาบัยนะไอดิลเอาซาน แล้วก็สัตว์พวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอูฐเอยแพะแกะนะครับที่ถูกพามาเนี่ยก็ถูกตกแต่งนะครับประดับประดาไปด้วยกับของสวยงามนะครับเอามาทำไมครับเอามาเพื่อที่จะได้เชือดนะครับ ต่อหน้าบรรดารูปปั้นทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นลาตอุซซาอะไรเอ่ยนะครับที่อยู่ รอบกะบะในตอนนั้นนะครับผม ฟะวะกอฟา มุสนิดันซะฮรอฮูอิลาจิดารินกะบะ นะครับท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับผู้ที่นับถือศาสนาของนบีอิบรอฮีมอยู่นะครับในตอนนั้นในช่วงท้ายนะครับก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะถูกแต่งตั้งเนี่ยนะครับ ท่านก็ยืนพิงนะครับยืนพิงที่ กะบะนะครับ วะกอลอันนี้ก็คือหลังจากผ่านงานผ่านอะไรได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีอยู่วันนึงท่านก็ไปยืนอยู่ที่กะบะนะครับยืนพิง และท่านก็กล่าวนะครับกับยามะชอรอนกุเรชนะครับโอกุเรชทั้งหลายเอ๋ยนะครับอัชชาตุคอลกะฮัลลอฮ์นะครับเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงสร้างนะทรงสร้างไอ้แพะแกะอูฐอะไรต่างๆสัตว์พวกนี้นะครับวะฮุวัลลซีอันซะละละฮาอัลมะฏอรมินัสสมาฟารอวิยัต และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ซึ่งนะครับได้ทำให้ฝนนะครับได้ตกลงมาจากฟากฟ้านะครับผม แล้วก็ บรรดาสัตว์เหล่านี้มันก็ได้ดื่มนะครับวะอันบะตะละฮัลอุชบะมินัลอัรฎีฟะชาบิอัตนะครับแล้วก็ได้ทำให้ หญ้าเอ่ยนะครับอาหารของสัตว์เหล่านี้นะครับขึ้นมาจากแผ่นดินนะครับทำให้สัตว์พวกนี้ได้กินนะครับแล้วมันก็อิ่มนะซุมมะตัซบะฮูนะฮาอะลากอยริอิสมิฮีต่อมาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพวกท่านเนี่ย ก็มาเชือดนะครับมาเชือดสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้นะครับโดยที่ไม่กล่าวนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนีอารอกุมเกามันตัจฮาลูนนะครับท่าน เซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับก็บอกว่าฉันเนี่ยเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยอาจจะผิดและแหละกำลังทำผิดนะครับผมเพราะว่าท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับท่าน ยึดตามศาสนาของท่านนบีอิบรอฮีมนะครับผมฟะกอมะอิลัยฮิอัมมุฮุลคอตตอบวาลิดุอุมัรอิบนุลคอตตอบ เมื่อได้ยินดังนั้นนะครับก็มีกุเรชคนหนึ่งนะครับที่มี ฐานะนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่ใหญ่โตนะครับก็คือท่านคอตตอบเนี่ยนะครับเป็นบิดานะครับของท่านอุมัรบินคอตตอบนะครับผมก็ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็มาตบหน้านะครับท่านเซดอิบนุอัมรนะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าตับบัลละกะนะครับขอให้ความ พังแกนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับก็ ด่าว่านะครับผมมาซินนานัสมาอุมินกะฮาดัลบะซะ วะนะฮตะมิลูฮู เราเนี่ยนะครับถ้าคอตตอบเนี่ยนะครับผู้เป็นบิดาของท่านอุมัรเนี่ยนะครับไม่ได้เข้ารับศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็ ยึดนะครับ การบูชารูปปั้นนะครับกราบไหว้เจเวตนะครับผม ท่านคอตตอบเนี่ยนะครับก็บอกนะครับว่าเราเนี่ย ทนมานานแล้วนะครับกับคำพูดจาเสียหายที่ด่าว่าด่าทอนะครับการกระทำของพวกเรามันผิดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมฮัตตานาฟิดาซอบรุนาจนกระทั่งว่าตอนนี้น่ะ ความอดทนของเราเนี่ยมันหมดไปแล้ว ซุมมะอักรอบิฮิซุฟะฮะกอมิฮิฟะอาซาฮุวะลัจจูฟีอีซาอิฮินะครับต่อมาเนี่ย คอตตอบเนี่ยนะครับผู้ ที่ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็จัดการนะครับกับท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับที่พูดไม่เข้าหูเอ่ยพูดขัดนะครับกับคนจำนวนมากนะครับที่กำลัง บูชารูปปั้นเอ่ยนะครับเชือดสัตว์พลีสัตว์ต่างๆนะครับโดยที่ไม่กล่าวนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ ก็ได้ทำการนะครับลุก นะครับแล้วก็มาทำร้ายนะครับท่านเซดอิบนุอัมร ฮัตตานาซะฮะอันมักกะตะวัลตะจาอิลาญับลิลฮิรอจนกระทั่งว่าถูกท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับถูกทำร้ายนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยก็จะต้องอพยพนะครับลี้ภัยออกไปไปอยู่ที่ภูเขาฮิรอนะครับฟาวะกะลาบิฮิลคอตตอบตออิฟะตันมินชะบาบินกุเรช ไม่เพียงแค่นั้นนะครับคอตตอบเนี่ยนะครับคนนี้เนี่ย ก็ยังสั่งให้มีกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะคอยดูไว้นะครับผมลียฮูลูดูนะฮูวะดูนะดุคูลิมักกะนะครับไม่ให้ท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับเข้ามา ในนครมักกะได้ฟะกานะลายะดคุลูฮาอิลลาซิรอนนะครับจึงทำให้ท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับ จะไม่เข้ามาในเมืองมักกะยกเว้นแต่ว่าจะต้องปลอมตัวเข้ามาหรือว่าแอบเข้ามานะครับผมซุมมาอินนะเซดอิบนุอัมรอิบนุนูเฟลอิจตะมาฟีฆอฟละตินมินกุรอยชิน จนกระทั่งว่ามีครั้งหนึ่งอันนี้หลังจากเหตุการณ์ที่ ท่านเนี่ยถูกต้องย้ายนะครับแล้วก็ไปหลบ นะครับผมอยู่ข้างนอกเมืองมักกะนะครับแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับก็ได้มารวมนะครับมาร่วมพูดคุยนะครับผมตอนนั้นก็เป็นในช่วงที่อาจจะระยะเวลาเนี่ยมันหลังจากนั้นนะครับทำให้ <coughs> กุเรชมักกะเนี่ยนะครับเริ่มที่จะ ผ่อนปลนนะครับไม่ได้เคร่งครัดหรือไม่ได้จับต้องจับตาดูนะครับท่านเซดอิบนุอัมมากนะครับจึงทำให้ท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในเมืองมักกะได้นะครับผมอิลากุลลิมินวะรกติอิบนุนาฟัล ท่านเซดอิบนุอัมไปหาใครมั่งครับท่านไปหาวะรกอท่านวะรกออิบนุนาฟัลนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุญะฮชินนะครับท่านอุสมานอิบนุฮาริสนะครับแล้วก็พระนางอุมัยมะอิบนุอับดุลมุตอลิบ นะครับคนแรกที่ท่านเซดอิบนุอัมไปหาก็คือท่านวะรกออิบนุนาฟัลนะครับท่านวะรกออิบนุนาฟัลเนี่ยเราก็จะได้ยินชื่อของท่านเหมือนกันนะครับว่าท่านเนี่ยเป็น <coughs> ญาตินะครับ มีเครือญาติก็คือพระนางคอดียะห์นะครับครั้นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับกลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็มาบอกกับพระนางคอดียะห์ว่าเจอเหตุการณ์ต่างๆนะครับในถ้ำฮิเราะห์เนี่ยนะครับที่เป็นการลงอายะห์อัลกุรอานครั้งแรก นะครับท่านพระนางคอดียะห์เนี่ยก็ได้พาไปหาท่านวะรอกออิบนุนาฟัลนะครับแล้วท่านวะรอกอก็บอกนะครับว่าถ้าหลังจากนี้ถ้าท่านนบียังอยู่นะ ถ้าฉันยังอยู่นะครับฉันก็จะช่วยเหลือท่านนบีเนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วท่านวะรอกออิบนุนาฟัลเนี่ยก็ตอนนั้นด้วยกับอายุของท่านเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ ทำให้ไม่ได้อยู่นะครับไม่ได้มีชีวิตอยู่ท่านเสียชีวิตก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ จะ ถูกแต่งตั้งให้เป็นท่านนบีแล้วก็เริ่มที่จะเผยแพร่ศาสนานะครับต่อมาเนี่ยอีกคนนึงก็คือท่านอับดุลลอฮ์อิบนุญะฮชินนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุญะฮชินเราก็จะได้ยินนะครับประวัติของท่านเหมือนกันนะครับท่านเป็นอีกหนึ่งนะครับซอฮาบะห์คนหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ยังเป็นนะครับอิบนุอัมมะตินนบีนะครับเป็นลูกของป้าท่านนบีก็ถือได้ว่าเป็นทั้งซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับแล้วก็เป็นเครือญาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุญะฮชินเนี่ย ท่านก็ เสียชีวิตลงนะครับในสงครามอูฮุดนะครับผมต่อมาเนี่ยแล้วก็ท่านพระนางอุมัยมะบินตุอับดุลมุตอลิบนะครับพระนางอุมัยมะเนี่ยก็ เป็นถือว่าเป็น ป้าของท่านนบีนะครับเป็นอัมมาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านเซดอิบนุอัมรนะครับไปหาคนเหล่านี้นะครับเพื่อปรึกษานะครับปรึกษาเรื่องอะไรครับวะญะอะลูยะตะซาการูนะมากอริกัตฟีฮิลอารบุมินัดฎอลาล ปรึกษานะครับเรื่องที่อาหรับนะครับ กำลังจมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการบูชารูปปั้นนะครับการกราบไหว้รูปปั้นเอ่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการฆ่ากันความอธรรมต่างๆนะครับการขโมยกันนะครับที่สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผิดทั้งหลายนะครับพวกเขามาคุยกันแล้วก็ปรึกษากันฟะกอลาเซดลิอัศฮาบิฮี ท่านเซดก็ได้กล่าวกับคนที่อยู่ในตอนนั้นนะครับผมอินนะกุมวัลลอฮิละตะอะละมูนะอันนะกอมะกุมไลซูอะลาชัยอินนะครับท่านเซดเนี่ยนะครับบอกว่า <coughs> พวกท่านก็รู้นะครับว่า ตอนนี้เนี่ยกลุ่มชนของพวกเราเนี่ยนะครับไม่เหมือนไม่ได้อยู่บนอะไรเลยนะครับไม่มีหลักไม่มีอะไรที่มันแน่ชัดสักทีนะครับว่าอันนะฮุมอัคตออูดีนะอิบรอฮีมวะคอลาฟูฮูแล้วก็พวกเขาเหล่านั้นนะครับได้ ผิดนะครับบิดเบือนนะครับผมได้ทำผิดนะครับต่อศาสนาของนบีอิบรอฮีมนะครับแล้วก็ขัดแย้งกับศาสนาของนบีอิบรอฮีม วะบตะกูลิอันฟุซิกุมดีนันตะดีนูนบิฮีนะครับท่านเซดอิบนุอัมเนี่ยนะครับก็มาปรึกษาแล้วก็บอกว่าดังนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยจะต้อง เริ่มที่จะหาศาสนานะครับที่เราจะต้องยึดเหนี่ยวนะครับผมอินกุนตุม ตะรูมูนะนะจาตะนะครับถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยต้องการที่จะได้ชัยชนะนะครับได้รอดพ้นนะครับก็คือจะต้องหาศาสนานะครับที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับแล้วก็ทั้ง4คนนี้เนี่ยนะครับก็เดิน นะครับเดินทางออกไปเริ่มที่จะ หาแนวทางนะครับที่ถูกต้องที่จะได้ยึดเหนี่ยวนะครับต่อมาเนี่ยอัมมาวะรอกอตุอิบนุนอฟัลฟะตะนัศรอท่านวะรอกออิบนุนอฟัลเนี่ยก็ได้ไปเป็นนัสรอนีนะครับได้ไปยึดศาสนาของนัสรอนีนะครับส่วน ท่านเซดอิบนุอัมรอิบนุนูเฟลเนี่ยนะครับ ท่านก็มีเรื่องราวนะครับที่ในช่วงของท่านเนี่ยที่ท่านได้เดินทางออกไปนะครับเพื่อที่จะไปศึกษาหาความรู้นะครับหาศาสนานะครับที่แท้จริงที่ถูกต้องในตอนนั้นนะครับกอละเซดวะกัฟตุอะลัลยะฮูดียะวะนัศรอนียะฟะอะรัดตุอันฮุมาอิซลัมอะจิดฟีฮิมามาอัตมะอินนุอิลัยฮิ ท่านเซดเล่าให้ฟังนะครับท่านบอกว่า ตอนนั้นฉันก็ค้นหาศาสนานะครับไปหาทั้งผู้รู้ของยะฮูดีนะครับนัสรอนี นะครับแล้วก็ ท่านเนี่ยก็เล่านะครับบอกพวกเขาทั้งหลายถึงความต้องการนะครับสิ่งที่ท่านเซดเนี่ยต้องการที่จะตามหานะครับแต่เมื่อท่านได้รับคำตอบมาได้ฟังคำสอนต่างๆมาเนี่ย <coughs> มันยังไม่ทำให้หัวใจของท่านเซดเนี่ยนะครับรู้สึกสงบสุข <coughs> แล้วก็ยังไม่พอใจ นะครับผมว่าจะอัลตุอัดริบูฟีอาฟากิบะซันอันมิลละติอิบรอฮีม ท่านเซดเนี่ยก็เริ่มนะครับ ที่จะเดินทางออกไปอีกนะครับแล้วก็เดินทางหาศาสนาของนบีอิบรอฮีมนะครับที่ยังมีที่ไหนที่ยังเหลือร่องรอยนะครับแล้วก็ยังเหลือผู้รู้นะครับที่รู้ศาสนาของนบีอิบรอฮีมจริงๆนะครับฮัตตาซิรตุอิลาบิลาดิชามจนกระทั่งว่าท่านบอกว่า ท่านเนี่ยเดินทางไปไกลนะครับถึงเข้าไปยังในเมืองชามฟะซุกิรอลีรอฮิบุนอินดะฮูอิลมุนมินัลกิตาบ แล้วก็เมื่อท่านก็เข้าไปในเมืองนะครับเข้าไปในเมืองชามแล้วก็ถามหานะครับว่าใครที่เป็นผู้รู้ จนกระทั่งว่าท่านได้ทราบนะครับว่ามีอยู่คนหนึ่งยังมีนักบวชอยู่คนหนึ่งนะครับที่ยังมีความรู้เกี่ยวกับคัมภีร์นะครับฟะอะตัยตุฮูฟะกอซัสตุอะลัยฮิอัมรีฟะกอลนะครับแล้วท่านเซดก็ บอกให้ฟังถึงความต้องการของท่านนะครับแล้วก็นักบวชคนนั้นก็ตอบกลับมานะครับอารอกะตุรีดูดีนะอิบรอฮีมยาอะคอมักกะ นักบวชคนนั้นเนี่ยนะครับถามนะครับว่าฉันคิดว่าท่านเนี่ยนะครับยังต้องการที่จะตามหาศาสนาของนบีอิบรอฮีมอยู่ใช่ไหมนะครับกุนตุนะอัมนะครับท่านเซดบอกว่าใช่นะครับซาลิกะมาอับกีนะครับมันคือสิ่งที่ฉันเนี่ยกำลังตามหานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ฉันเนี่ยกำลังต้องการฟะกอละอินนะกะตัตลุบูดีนันลายูจดุลเยา นักบวชคนนั้นบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ท่านตามหาศาสนาที่ท่านกำลังตามหาเนี่ยยังไม่มีอยู่ณวันนี้นะครับยังไม่ได้มาถึงณวันนี้วะลากินนะอิล ดิกะฟะอินนัลลอฮะยะบะอาซุมินเกามิกะมะยุจัดดิดูดีนะอิบรอฮีม แต่ถ้าว่านักบวชคนนี้นะครับกลับบอกให้ท่านเซดเนี่ยให้รีบกลับนะครับกลับไปยังเมืองของท่านเลยก็คือเมืองมักกะห์ นะครับเพราะว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์จะทรงส่งนะครับบุก มา ทำให้ศาสนาของนบีอิบรอฮีมกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นผู้ที่ได้เอากลับมานะครับเอาเตาฮีดนะครับอะกีดะห์ที่ถูกต้องเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจากเมืองมักกะห์นั่นเองฟะอิซาอัดรอกตะฮูฟัลตะซิมฮูนะครับถ้า นักบวชคนนั้นนะครับบอกว่าถ้าท่านไปเจอนะครับแล้วก็ได้พบเจอกับคนบุคคลคนนั้นนะครับ จงอยู่ร่วมกับเขานะครับแล้วก็ ติดตามเขานะครับผมฟัลตะซิมฮูนะครับเมื่อท่านเซดได้ยินดังนั้นนะครับท่านก็รีบเดินทางออกนะครับจากเมืองชามเพื่อที่จะกลับมายังนครมักกะห์นะครับแล้วเรื่องของท่านเซดนะครับท่านจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก็ฝากโปรดติดตามรับชมรับฟังกันในตอนต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ฮูเซ็น ฉิมกุล ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air